สวัสดีพี่น้องครับ วันนี้ผมลองขับมาเส้นนี้ดูนะครับผ่านโรงเรียนเทศบาลทแปดนะครับตรงนี้เนี่ย ก็เป็นโรงเรียนที่ใหญ่นะอยู่ใกล้บ้านเลยนะครับ ปัญหากับผมก็คือ ตอนเย็นๆนะผู้ปกครองจะมาจอดรถแล้วก็ปิดทางเข้าออกนะฮะ มีวันหนึ่งนี้เราก็ไม่สามารถออกจากบ้านได้เลยพี่น้องครับ เพราะว่าผู้ปกครองจอดทั้งที่เราก็บอกว่า กรุณาอย่าจอดรถนะฮะ ขวางทางเข้าออก รถเราสองคันจอดหน้าบ้านเนี่ย จะไปทำธุระไปไม่ได้เลยเนี่ย ก็เป็นปัญหาที่ แหมบางครั้งก็ ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันนะ เราก็อยากจะช่วยเหลือนะครับผู้ปกครองมารับ ลูกๆนะครับตอนเย็น แต่บางครั้งเนี่ยเมื่อเรามองไปฝั่งตรงข้าม มันก็มีที่จอดรถ พอสมควรนะครับ แต่ผู้ปกครองมักจะจอดตรงฝั่งหน้าบ้านผมเป็นหลักนะฮะ เรา ซื้อกลวยมา ถ้าตั้งกลวยเนี่ยก็เดี๋ยว จะมีดราม่ากันอีกเนี่ย ก็เลยต้องวางแผนกันใหม่ว่า พอบ่ายสามโมงเนี่ยนะ ถ้าสมมติว่าวันนี้เนี่ยผมกับภรรยาต้องมีธุระปะปังเนี่ยตอนเย็นต้องออกจากบ้านเนี่ย ก็ต้องเอารถออกมาจอดเลยฮะจอดตรงริมถนนหน้าบ้านเลย นะ ก็สะดวกใจที่สุดแล้วถ้าทำแบบนั้นนะครับ ดีกว่าเรามายืนรอผู้ปกครองมาแล้วเราก็รู้สึกแบบ ไม่หงุดหงิดแต่ผู้ปกครองก็อุ้มลูกมาจูงลูกเข้ามาเนี่ยแหมเราก็ไม่รู้จะว่ากันยังไง นะครับ แต่ที่ บางคนบางครอบครัวก็ดีนะครับก็คือมีคน รอในรถนะฮะอยู่หนึ่งคนในสมมติมาพ่อแม่นะครับคุณแม่ลงไปรับลูกคุณพ่ออยู่ในรถ พอเราเห็นแล้วเนี่ยว่าเรา คุยกันได้นะครับก็เคาะกระจกว่าขออนุญาตออกจากบ้านนะครับเขาก็เลื่อนให้นะครับแล้วเขาก็มาจอดต่อเหมือนเดิมได้ แต่ประเภทแบบ มาคนเดียวแล้วก็จอดเลยแล้วไปเลยนะฮะ เราเข็นก็ไม่ได้ด้วยนะครับ เลยตัดปัญหาว่า พอบ่ายสามโมงรู้ว่าวันนี้เนี่ยอย่างเงี้ยผมต้องออกไปกลุ่มหรือออกไปทำธุระปะปังข้างนอกเนี่ย ผมก็ต้องเอารถมาจอดหน้าบ้านเลยดีกว่า สบายใจกว่านะครับ เนี่ยมันก็มีทางออกนะของการแก้ปัญหานะถ้าเราแก้ปัญหาด้วยอารมณ์ที่ไม่ดีความคิดที่ไม่ดีเนี่ย มันก็บั่นทอนนะการดำเนินชีวิตในสังคม ผมก็อยากพี่น้องมองกลับมาที่ การเป็นคริสเตียนนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเราดำเนินชีวิตด้วยความคิดของพระเจ้านะครับ โอกาสที่จะมีปัญหากับใครต่อใครมันไม่มีนะพี่น้อง ถูกต้องไหมพี่น้องอย่างเงี้ย ใครทำให้เราโกรธไม่พอใจเราก็ยกโทษให้เขาก็พระเจ้าสอนเราอย่างนั้นเนี่ย สอนให้รักศัตรูด้วยซ้ำใช่ไหมครับ สอนให้รักและให้อภัยให้โอกาสผู้อื่นมองในส่วนที่ดีเขาอยู่เสมอ นะครับเน้นความรักที่มาจากความคิดของพระเจ้า แต่ถ้าเราเน้นในความรักที่มาจาก เนื้อหนังเราเอง เราก็รู้ว่ามนุษย์มันก็เลือกที่รักมักที่ชัง นะครับเราอาจจะไม่พอใจใครแล้วเราจะแบบก็พูดไม่ดีเขาไปเลยเราไม่ชอบเขาเนี่ย แต่ตามความคิดของพระเจ้าหลักคำสอนพระเจ้านั้นเราต้องระวังเรื่องคำพูดด้วย ใช่ไหมว่าทุกคำที่เราพูดมันมีบอกเลยครับมนุษย์ต้องรับผิดชอบนะเดี๋ยวว่ายิ่งพวกคำที่ไร้สาระต่างๆมันคริสเตียนก็ควรที่จะพูดในคำที่มีสาระ สาระแห่งความจริง ตรงนี้สำคัญละ เมื่อเราอ่านความจริงอ่านพระคำพระเจ้าอ่านความคิดพระเจ้า เราก็จะมีสาระความจริงที่จะพูดกับสังคมได้ เนี่ยพูดกับคนในครอบครัวที่ไม่เชื่อพระเจ้าพูดกับเพื่อนๆ สำหรับส่วนตัวผมผมเชื่อว่าพระคำพระเจ้ามีฤทธิ์เดชนะครับ เมื่อเราพูดเมื่อเราแบ่งปันออกไปเนี่ย โดยฤทธิ์เดชจากพระวจนะพระเจ้านะครับก็จะส่งผลนะครับที่ดี นะครับ กลับไปฝั่งตรงข้ามอย่างแน่นอนนะเพราะเราไม่ได้ตอบแทนการร้ายด้วยการร้ายใช่ไหมฮะ แต่เราตอบแทนการร้ายด้วยการทำดีตามที่พระเจ้าได้สอนไว้ ใช่ครับมันมันสวนทางกับ ความคิดเดิมๆเนี่ยกับเรียกว่าอุปนิสัยเดิมๆของเราแต่ต้องฝึกไปน้องครับ คำว่าเป็นคริสเตียนเนี่ยถ้าเราไม่ถ่อมใจฝึกนะครับทำตามที่พระเจ้าตรัสสั่งให้ทำเนี่ย เราจะเป็นคริสเตียนที่ทำตามที่เราอยากจะทำ ซึ่งตรงนี้ แม่ก็เหนื่อยใจนะครับบางทีให้คำปรึกษาพี่น้องบางคนเนี่ย ถ้าเขาคิดอย่างถูกต้องชัดเจนตามพระคำนะครับ ไม่ต้องกลับมาปรึกษาผู้รับใช้พระเจ้าเลยนะฮะ เพราะคุณจะรู้ว่าอะไรควรทำหรือไม่ควรทำ อะไรควรพูดหรือไม่ควรพูดใช่ไหมฮะ คือผู้รับใช้ใช่ครับเราเราสอนเราว่ากล่าวตักเตือน แต่สมาชิก จะยอมรับคำตักเตือนหรือเปล่าถูกไหมบางคนมีคำตอบในใจอยู่แล้วนะครับ เออนี่ก็เรื่องแปลกแต่จริง มีคำตอบในใจอยู่แล้วบางเรื่องนะครับที่มาปรึกษา แต่เราพอเราชี้เหตุชี้ผลตามหลักความจริงของพระเจ้าคำสอนพระเจ้า ก็ไม่ ไม่เอาด้วยนะเอออันเนี้ย หรือบางคนเนี่ยเข้าข่ายนะสุภาษิตจีนบอกว่า ประหารก่อนกราบทูล พี่น้องเข้าใจคำนี้ไหม คือคุณทำไปแล้ว แล้วก็มามาถามทีหลังว่า ทำได้หรือไม่ได้ อ่ะบอกเราบอกว่าไม่ได้นะครับมันขัดต่อกฎหมายของพระเจ้า นะพระเจ้าไม่พอพระทัยแน่นอนถ้าทำแบบนั้น แต่สรุปว่าทำไปแล้ว อ้าวเนี่ยก็เรียกประหารก่อนกราบทูลนะครับ ดังนั้นทำไมหนุนใจพี่น้องที่จะอ่านพระคัมภีร์ให้มาก พี่น้องต้องเข้าใจว่า อะไรที่พระเจ้า พอพระทัยหรืออะไรที่พระเจ้าไม่พอพระทัย นะ ยกตัวอย่างเช่นในสุภาษิตบทที่หกใช่ไหม เจ็ดสิ่งที่พระเจ้าเกลียดชังเนี่ยเออ ต้องถามว่าพี่น้องอยากให้พระเจ้าเกลียดชังหรืออยากให้พระเจ้าเมตตาสงสารเราหรือครับ พี่น้องแสวงหาพระพรที่มาจากพระเจ้าจากการเชื่อฟัง หรือพี่น้องกำลังสั่งสมโทษให้กับตัวเองในวันที่พิพากษาที่จะมาถึงเนี่ย บางทีก็ต้องถามแบบตรงๆแบบเนี้ย ถ้าบอกว่าเป็นดินเหนียวในมือช่างปั้น ก็ต้องยอมจำนน ทุกอย่างไม่ใช่บางอย่าง ใช่ไหม ใช่ครับหลายคนก็ บอกว่าก็ปัญหานี้มันไม่ได้เกิดขึ้นกับอาจารย์หรือครอบครัวอาจารย์อาจารย์ก็พูดง่ายผมก็ไม่ใช่นะครับ มันไม่ใช่นะ ผมเองเนี่ยก็เจอปัญหาเยอะเหมือนกันพี่น้องครับไม่ใช่ผู้รับใช้ไม่มีปัญหา แต่มันต้องจบลงที่ความคิดของพระเจ้าหรือคำตักเตือนคำสอนที่มาจากพระเจ้า อย่าให้ปัญหานั้นมันจบลงด้วยความคิดเนื้อหนังของเราเอง นะเอาอารมณ์ตัวเองไปที่ตั้ง ไม่ได้เอาหลักคำสอนของพระเจ้า มาวิเคราะห์มาประยุกต์ใช้ มันก็จบไม่สวยพี่น้องถูกไหม และปัญหามันก็ตามมาอีกเยอะทีเดียวนะครับ ดังนั้นการให้เกียรติ พระวจนะพระเจ้าเป็นสิ่งที่ดี พระบิดาก็เตือนใช่ไหมครับว่า อย่าดูหมิ่นพระคำพระเจ้า บุคคลที่ดูหมิ่นพระวจนะพระเจ้าจะถึงตาย แต่คนที่สนใจนะครับพระวจนะของพระเจ้าจะพบของดี เนี่ยมันก็มีการเปรียบเทียบให้เห็นชัดเจน ถ้าเราให้เกียรติและเชื่อฟังพระคำพระเจ้าและมาประพฤติปฏิบัตินะครับ จริงว่าจริงไม่ก็ไม่ เราก็จะได้สัมผัสถึงของดี ที่มาจากพระคำพระเจ้านะครับเป็นพระพรแน่นอน ในทางตรงกันข้าม ถ้าเราดูหมิ่น อ่านก็แล้วฟังก็แล้วได้รับคำตักเตือนก็แล้ว จากพระคำพระเจ้านะครับ แต่เราเมินเฉยไม่สนใจ ฉันอยากจะทำตามที่ฉันอยากจะทำ นะก็เหมือนในยุคคัมภีร์ยุคหนึ่งใช่ไหมครับ ทุกคนก็ทำตามที่ตนเองเห็นชอบ แม้แต่ปุโรหิตของพระเจ้าก็ไม่ได้สนใจว่าพระเจ้าพอพระทัยหรือไม่พอพระทัย ใช่ไหม ในมาลาคีถ้าพี่น้องอ่านเนี่ยน่าจะเข้าใจที่ผมพูดนะครับ พระเจ้าถามแล้วใครนะครับที่ดูหมิ่นพระนามของพระองค์ ก็ปุโรหิตนะครับ แล้วถามว่าปุโรหิตในยุคปัจจุบันคือใครครับก็คริสเตียนนะครับ เราถูกแต่งตั้งเป็นปุโรหิตของพระเจ้า แต่ปุโรหิตกลับดูหมิ่น พระเจ้า ไม่เชื่อฟังพระดำรัสสั่งสอน คำตักเตือนแล้วก็เมินเฉย เราเอาแต่ความคิดตัวเอง เนี่ย ก็ต้องกลับไปที่มาลาคี หรือบางคนที่ปฏิเสธความรู้พระเจ้า พี่น้องต้องกลับไปที่โฮเชยาบทสี่ข้อหก พระคัมภีร์เตือน จะๆเลยนะครับพระเจ้าตักเตือนว่า ประชากรของเราถูกทำลายเน้นกันว่าถูกทำลายเพราะขาดความรู้ และเมื่อเจ้าปฏิเสธความรู้ เราจะปฏิเสธเนี่ยนี่ปุโรหิตของเจ้าเสียด้วยเห็นไหมเนี่ย ไอ้ตำแหน่งปุโรหิตของเรานี่สำคัญมากนะพี่น้อง แต่พระเจ้าบอกว่าพระเจ้าไม่ยอมรับเรา ว่าทำไมนึกถึงในสิ่งที่พระเจ้าตรัสว่า จงไปเสียพ้นหน้าเราเพราะเราไม่รู้จักเจ้านั่นแหละครับ พี่น้องอย่าไปเสี่ยงดีกว่านะครับเพราะวันพิพากษามีจริง วันนี้พี่น้องสนุกปากสนุกใจทำตามที่ตัวเองเห็นชอบแต่วันนั้นพี่น้องครับ มันอาจจะเจอหลายอย่างที่พี่น้องไม่ชอบก็เป็นไปได้ต่อเบื้องพระพักตร์ของพระเจ้า แต่ต้องกลับใจใหม่นะครับ ในโฮเชยาเนี่ยบอกว่านอกจากถูกปฏิเสธตำแหน่งปุโรหิตแล้วนะครับไม่พอ พระเจ้าบอกแล้วครับเมื่อเจ้าหลงลืมบัญญัติของเรา เราก็จะลืมพงศ์พันธุ์ของเจ้าเสียด้วยหนักเลยงานนี้ ลูกหลานแทนที่จะได้รับพระพรจากพระเจ้า หมดเลยเห็นไหม เราจะลืมพงศ์พันธุ์ของเจ้าเสียด้วยดูสิครับเพราะฉะนั้นขอตักเตือนบรรดาคุณพ่อคุณแม่ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่เป็นคริสเตียนในครัวเรือน ถ้าทุกวันนี้ท่านเข้าข่ายว่าเป็นคริสเตียนแค่วันอาทิตย์ คือไปโบสถ์เป็นพิธีเท่านั้นเองแต่ชีวิตไม่ใช่เนี่ยกลับใจใหม่นะฮะ กลับใจใหม่นะครับ พระเจ้าแสวงหาคนที่กลับใจนะครับ พระเจ้าพอพระทัยทุกคนที่กลับใจใหม่ และถ่อมใจลงอธิษฐานนะครับสารภาพบาปต่อพระเจ้า พระเจ้าจะพอพระทัยมาก แต่ใครที่อวดดีดื้อรั้นไม่เชื่อฟัง นะครับ อย่าลืมว่าคำพิพากษาของพระเจ้ามาทุกวัน อย่าลืมว่าพระเจ้ารักเราเมื่อพระเจ้ารักเราเนี่ยเมื่อเราผิดไม่ถูกต้อง พระเจ้าก็จะตีสอนด้วย ดังนั้นการตีสอนของพระเจ้าจะมาในรูปแบบนั้นผมไม่รู้นะครับแต่พระเจ้าตีแน่นอน นะครับเพราะเราเป็นลูก พระคัมภีร์เปรียบเทียบใช่ไหมครับว่า มีพ่อคนไหนบ้างนะครับที่ไม่ตีลูกเนี่ยถ้าอยากให้ลูกเนี่ยได้ดิบได้ดี ผมเองก็เจอคุณแม่ตีบ่อยพี่น้องครับ ผมเจอโรงเรียนบัวนะเนี่ยเจอหน้าเสาธงบ่อยมาก แน่นอนพี่น้องครับผู้การวิลเลียมเนี่ย อาจารย์มรศรีก็ดีเนี่ยก็อยากจะให้ลูกศิษย์ทุกคนใช่ไหมฮะประพฤติดีคิดดีทำดี เที่ยวฟังกฎระเบียบโรงเรียนแต่ผมเนี่ยมันจัดอยู่ในกลุ่มที่แหกกฎตลอดเนี่ยโอ้ยห้ามใส่ขายาวก็ใส่ขายาวก็ห้ามขี่มอไซค์แล้วก็ขี่มอไซค์ นะกลางคืนก็ห้ามออกมาผมก็ออกมาเนี่ยผิดกฎก็ไปหมด ก็สมควรพี่น้องครับที่ ทุกเช้านะครับ ก็ต้องถูกเรียกออกไปหน้าเสาธง เนี่ย ไปโดนฟาดด้วยนะพี่น้องหน้าเสาธงเนี่ยด้วยไม้หวายเห็นไหมนั่นแหละครับถามว่า ผู้การไปเรียนอาจารย์ราศีเนี่ยหรือครูทุกคนไม่ได้เกลียดเรานะครับ แต่เขาต้องการให้เราเนี่ยอยู่ในร่องในรอย ดำเนินชีวิตที่ถูกต้องนะครับเพื่อถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าเพราะโรงเรียนบัวนาก็เป็นโรงเรียนคริสเตียนใช่ไหมก็ขอบคุณพระเจ้าอย่างเงี้ยนะครับ ก็มีกฎมีระเบียบว่าเราก็ควรที่จะมาอธิษฐานด้วยกัน นะครับเนี่ยผมถ้าไม่ติดภารกิจจริงๆพี่น้องครับผมก็มาอธิษฐานทุกครั้ง นะครับ มาร่วมอธิษฐานมาหนุนใจกันนะในระหว่างทีมงานในคริสตจักรตรังนะครับก็ขอบคุณพระเจ้า ก็ขอพระเจ้าเสริมกำลังและอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับในการรับใช้พระเจ้านะครับในวันนี้เนี่ย